จัวเนาะ ขนมเอามาแต่ใส่จัวซื้อเอา ก้อนเท่าไหร่
พัน
หืม
พันสิบ
พันกีบคุณอาจไปได้กินขนม จออยู่นอก
โทรมาแม่ง
ธรรมชาติวิว วัดบ้านพนมคุณ
แฟนฉันรูปเหรอ
ฮ้อนไหม
คือลุงค่อยเลย เปลี่ยนแล้วอะ
ฮะ
ค่อยกับคน
เอาไว้ถ่ายวิดีโอตัวนี้ นี่วัดว่าอันนี้ธรรมชาติบ้านพนมคุณเนาะ บ่ฮ้อนมันเนาะนี่ หืม บ่ฮ้อน
โอ้ยโอ้ย หัวแล้ว
อับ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 